รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทัดแอนโกมีเดีย เครื่องสำอางคาริโน เคเคเทคคอม เมจิกไวสยามแอมพีไฟ เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ราตรีพิทักษ์นะครับผม รายการที่สะท้อนชีวิตสังคมของคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพในยามค่ำคืนครับ ผ่านมุมมองในสิ่งที่ท่านผู้ชมยังไม่เคยรับรู้ และยังไม่เคยได้สัมผัสครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ในช่วงกลางคืนนะคะ หลังเที่ยงคืนไปแล้วมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆทีเดียวไม่ว่าจะเที่ยวกินช็อปทำบุญ
อืม
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ครับผม
รายการเราจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม
แน่นอนทั้งสถานที่บุคคลแล้วก็ในสิ่งที่สะท้อนกลับสู่สังคมด้วยนะครับร่วมมือร่วมใจนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้ววันนี้อ่ะ
เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นคนกลางคืนเรียบร้อยแล้วนะครับผมกลางคืนเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เราสองคนกลายเป็นคนกลางคืนไปแล้วนะคะแต่
ครับผมแต่กลางคืนในสิ่งที่ดี
ถูกต้องค่ะ แต่ว่า
อ่า
เรื่องราวที่เป็นมุมมืดนะ
ครับ
เราจะมาทำให้สว่างในช่วงกลางคืนกลางคืนจะไม่เงียบเหงาจุดนี้ค่ะ
ครับผม ใช่ครับผมจากมืดมืดก็มาเป็นสว่างสว่างนะครับ
จ้าจ้า
ไม่ก็เดี๋ยวต่อไปก็สว่างก็สว่างสว่างก็สว่าง
เฮ้ยพูดอย่างนี้ต่อยเลยดีกว่า เดี๋ยวจะไปตามปลาเกียวมาต่อยเลยนะ
เฮ้ยปลาเกียวเหรอแฟนคลับนะเนี่ย
เอาจริงดิ
อ้าวมาจริงเหรอ
ใช่ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อแต่เดี๋ยวนะปลาเกียวปลาเกียวเถอะแอมอะเราไม่กล้าหรอกพี่ไม่กล้าหรอกเก็บไว้
เออเออดีมากดีมากดีมาก
เดี๋ยว <laughs> โอเค
จะบอกว่า
ครับ
ปลาเกียวนะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เชื่อป่ะ
ครับ แสดงว่า
ที่เมืองไทยนี่ด้วย
เหรอก๋วยเตี๋ยวต้องอร่อยด้วยสิ
โอ้ยอย่างนี้เลยฮุกซ้ายฮุกขวาเลยก๋วยเตี๋ยวอะ
เหรอ ไม่ชกมวยแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เหรอ
ไปถามเขาไหม
ไปถามไปอ่ะแอมครับผม
ไปดูกัน
เดี๋ยวจะพาแอม
จอดแวะพักทานก๋วยเตี๋ยวครับน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแสงจันทร์โห แชมป์โลกด้วย ไปดูกัน บะหมี่แชมป์โลกมวยไทยรายวัน น่าจะเป็นนักมวยเปล่าไม่รู้ พี่สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
ชื่อจริงพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรพลอยโพพิธีครับผม
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น ตอนนี้เขาเรียก แมนนี่ปาเกียวแล้วครับ
อ๋อไอ้นี่ไม่ใช่ปลาเกียวพี่ไม่ใช่ปลาเกียวใช่ไหมแต่หน้าเหมือนปลาเกียว
ครับแฟนพันธุ์แท้ครับผม ผมไม่ใช่ครับ หน้าเหมือนครับผม
หน้าเหมือนปลาเกียวแต่ไม่ใช่ปลาเกียวเขาก็เลยสวมรอย
ครับ สวมรอย
<laughs>
จุดขายฮะจุดขาย
ก็เป็นจุดขายเป็นจุดขาย
จุดขายครับผม
แล้วเราก็นึกว่าแชมป์โลกแต่พี่เคยชกมวยใช่ไหม
เคยครับเคย ชกมวยไทยครับผม
เคยชกมวยไทย
ครับ
เคยเป็น อดีตนักมวยเหรอพี่
อดีตนักมวยครับ
อ๋อ เดี๋ยวอย่างนั้นต้อง
อ่า
ขอคุยกับพี่เขาแล้วล่ะครับ
ด้วยความชื่นชอบส่วนตัวและรูปลักษณะของเจ้าของร้านที่ละม้ายคล้ายคลึงกับนักชกระดับแชมป์ จึงทำให้เกิดจุดขายและน่าจดจำของร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ครับ
ตอนแรกๆลูกค้าที่อยู่เยาวราชทำมาให้ครับผม
อ่า
เขาบอกว่าหน้าตาเหมือนกัน
เออ
ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นไอเดียเป็นจุดขายผมก็เลยต้องทำมา
อืมจริงๆจริงๆจริงๆตัวพี่ไม่ใช่เลยมีแชมป์โลกใครบ้างเนี่ยมีสมรักก็มี
นะครับ สมรักไม่มีแชมป์แต่มีเงินเดิมพัน3 ล้านบาท
โอ้
อันนี้ก็ขวัญใจผมเหมือนกันเนี่ยแสนชัย
ใคร โอ้ทั้งนี้ทั้งแชมป์ทั้งหมดพี่มีอะไรอีกในร้านเนี่ยที่มีรูปของพี่
แสน
ไปดูอันนั้นคือ
ก็นี่ก็คือ แก้วพงประยูนนะที่เหรียญเงินโอลิมปิก
พี่ถ่ายรูปคู่เขาจริงเหรอหรือเอารูปตัดไป
ตัด
อ๋อนี่คือ
ร้านเขาทำมาให้ครับผม
อ๋อร้านเขาทำมาให้
ใครที่ว่าเด่นเด่นดังๆผมก็สะสมมานะ
อืม
อย่างนี้ก็ เก่งเก่ง นะ
อ๋อถ้าคนอื่นจะทำจุดขายแบบพี่ได้ปะ
ก็เขาน่าจะทำได้นะแต่ถ้าหน้าตาเขาเหมือนอ่ะ
เออ
เหมือนหม่ำมั่งเหมือนอะไรมั่งจุกมุกอะไรเขาคงทำได้นะ
อ๋อนั่นคือจุดขาย
นั่นก็คือจุดขายแต่ละบุคคลนะครับผม อันนี้เขาบอกว่ามันเหมือนเขาผมก็เลยต้อง หาวิธีมาเป็น จุดเด่นจุดขายเป็นร้านค้าที่ว่ามาแล้วแปลกๆลูกค้าส่วนใหญ่นะ 80% กินเสร็จปุ๊บเขาจะขอถ่ายรูป
อ๋อนึกว่าเป็นแชมป์
ที่ร้าน นึกว่าเป็น
มีรูปอะไรอีกในข้างในนะ
อ๋อนี่เหรอ
เออทำเนียบอะไรพี่อะ
ทำเนียบแชมป์ครับผมแชมป์7 สีครับ
โอ้โห
ก็นี่ก็ดวนเป๊ก็ขนใจผมเหมือนกัน
โอ้
นี่ก็สลาวุธก็ขนใจผมเหมือนกัน
สรุปพี่ชอบมวยแหละนะ
ชอบมวยครับผม
ก็เลยหา จุดขายทางนี้หมดเลย
ระหว่างเมียกับมวยนี่ผมเลือกมวยนะครับผม
เอาละโอเค
ผมไม่ได้เลือกเมียนะครับ
โอเค
<laughs> นะครับ40 บาทครับ40ครับผม
แล้วทำไมพี่ไม่ไปเลือกขายตอนกลางวันอ่ะทำไมมาขายตอนดึกๆอย่างนี้ก็ เที่ยงคืนแล้วนี่
มันไม่มีที่ว่างให้ขายครับ
ครับเพราะนี้กลางถนนนะเรานั่งคุยกันกลางถนนนะ
กลางถนน
นั่งคุย
ครับ
ซึ่ง ถ้ากลางวันนี้ขายไม่ได้เลย
ตรงนี้ไม่ได้ฮะมันเป็นทา
เพราะเป็นป้ายรถเมล์ แล้วก็หน้า
งเข้าแบงก์กรุงเทพ
แบงก์ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้แล้วเราต้องเสียค่าที่ไหม
ทางเข้าธนาคาร ก็เดือนหนึ่ง1,000อะครับทุก
ให้กับ
กับกทมครับ
แล้วอาชีพก่อนหน้านี้ของพี่
มันทำหลายอย่าง เป็นทั้งเด็กปั๊มน้ำมันเป็นทั้งพ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งอะไรสารพัดอย่างแหละแต่เป็นการชอบค้าขายมากกว่าอย่างอื่น
แล้วอาชีพ
ต่อยมวยก็ต่อยค้ากำปั้นก็ค้าค้าก๋วยเตี๋ยวก็ค้า
ก็หน้าเขาพี่เขาเหมือนแชมป์โลกชื่ออะไรนะ
แมนนี่ปาเกียวครับผม
หน้าคล้ายๆนะบางคน มาทานที่ร้านพี่เขาก็ว่า หน้าเหมือนปลาเกียว ชีวิต หรือลมหายใจหลังเที่ยงคืนนี่ครับคงไม่หยุดเท่านี้ครับ ของพี่เขาก็ต้องเดินต่อไปถ้าอยากมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก็หน้าหัวลำโพงครับที่นี่ อร่อยจริงๆ
นี่แหละครับแอมเห็นไหมครับผมก๋วยเตี๋ยวปลาเกียว
ระดับแชมป์โลกเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าเขาก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันแต่เขาไม่ใช่ปลาเกียวจริงๆหน้าตาละไม้คล้าย
คล้ายเฉยๆแต่คนไปกินนี่ก็ไม่กล้านะคุณจะมาฮึดฮัดฮึดฮัดเพิ่ม
อืม ครับ
นู่นเพิ่มนี่ไม่ได้นะ
ใช่ท่านผู้ชมท่านไหนที่ทราบนะครับก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราสองคนก็
ค่ะ
ว่างก็จะไปอุดหนุน
เลิกรายการ ไปเลยไหมเลิกรายการหรือว่า
เดี๋ยวที่มีอย่างอื่นเยอะแยะเลย
เวลาพูดถึงเรื่องกินอาจจะไปตลอดอะ
ไม่ได้เลยตังก็ไม่จ่ายนะ
ไปตลอด
<laughs> ตังไม่จ่ายเลยอ่ะ
ก็เลี้ยงบ้างอะไรบ้างสิ
อะไรบ้างสิอ่ะเรื่องต่อไป
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยติ๊กตอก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 ก่อนของกินหรือเปล่าไม่ใช่นะ
เยอะและเยอะและ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของโรงชำแหละหมูคุณ
ครับ ครับผม
เขาทำงานตอนกลางคืนนะ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่ากลางวันทำอะไรเหมือนกันแต่ว่ากลางคืนเนี่ยเขามีเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวกับที่นี่นะคะต้องบอกว่า
อืม ครับ อืม
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นคือจริงๆเราสองคนก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปดู
ครับ ครับ
ก็ไม่รู้จะไปทำไมเนาะเดี๋ยวเขาเผลอชำแหละขึ้นมาจะเศร้า
อืม อ่ะเรื่องต่อไป
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยติ๊กตอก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 ก่อนของกินหรือเปล่าไม่ใช่นะ
เยอะและเยอะและ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของโรงชำแหละหมูคุณ
ครับ ครับผม
เขาทำงานตอนกลางคืนนะ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่ากลางวันทำอะไรเหมือนกันแต่ว่ากลางคืนเนี่ยเขามีเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวกับที่นี่นะคะต้องบอกว่า
อืม ครับ อืม
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นคือจริงๆเราสองคนก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปดู
ครับ ครับ
ก็ไม่รู้จะไปทำไมเนาะเดี๋ยวเขาเผลอชำแหละขึ้นมาจะเศร้า
อืม แต่ว่านั่นคืออาชีพของเขาที่สามารถสร้างรายได้กับเขาในยามค่ำคืนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะครับผม
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะ
แต่ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าแอมเนี่ยจะเปลี่ยนอาชีพอันนี้ก็ โอเคสนับสนุนนะ
เก็บไว้ก่อนดีกว่า แต่ไปดูพวกพี่ๆเขาทำงานกันก่อนดีกว่า
อืม ครับ
มีความน่าสนใจแค่ไหนท่านผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกับเราสองคนได้เลยค่ะไปทางเนี้ย
ไปครับ ทางนี้นะโอเคระบบเขา
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของเนื้อหมูนะคะ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะนึกถึงตลาดในตอนเช้าค่ะ ที่มีภาพของเขียงหมูนะคะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้า ภาพบรรยากาศของการขายหมูในยามเช้านะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าก่อนที่จะมา อยู่ในเขียงหมูตอนเช้าเนี่ยนะคะ คือเขามีกระบวนการยังไง หมูพวกนี้มาจากไหนแล้วก็มีการชำแหละที่ไหนนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันมาอยู่ที่นี่เลยค่ะพานนกนะคะ ซึ่งเส้นนี้นะคะ ตลอดทั้งเส้นเนี่ยในยามค่ำคืนนี้ก็จะไม่ใช่ร้านนาฬิกาหรือว่าร้านแว่นตาอีกแล้วนะคะ แต่จะแปรเปลี่ยนไปเป็นร้านรวงของการชำแหละเนื้อหมูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันก่อนดีกว่าค่ะ
ตั้งแต่รุ่นเตี่ยผมก็น่าจะประมาณ20
ประมาณนั้นอ่ะ
ฝ่าครับ
อ๋อเรา
เราจะสั่งมาจากราชบุรีแล้วก็จะมาเป็นตัวตัวมาเป็นตัวเป็นๆคือเราจะสั่งมามีออเดอร์ก็วันหนึ่งก็5
อืม
ถึง 60 ตัว
อ๋อค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าจะใช้เท่าไหร่ เราก็จะโทรสั่ง
ค่ะ แล้วอย่างนี้ว่าชำแหละนี่คือเราชำแหละเอง
ชำแหละเองครับ
อันนี้ชำแหละเองเลยใช่ไหมคะคือเหมือนกับแบบว่าไปรับซื้อเขามาตัวเป็นๆแล้วเราก็มีคนงานของเรามาชำแหละเองแล้วก็
ชำแหละเองครับ ใช่ครับมีชุดชำแหละครับ
พอตอนกลางคืนก็จะมา
ใช่ครับ ตอนกลางคืนก็จะมาจัดส่งลูกค้าอีกที
จัด แล้วทีนี้ว่า อย่างลูกค้ารายใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยที่เขารับเราไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือส่วนใหญ่เขาจะเป็นกี่กิโลหรือว่าเป็นกี่ตัวอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ครับเขาจะสั่งมาเป็นพวกเนื้อสันนอก300โล เนื้อสามชั้น200โลเนื้อทุย200โลประมาณนี้แล้วแต่
ค่ะแล้วอย่างนี้ทำไมต้องเป็นในย่านนี้ในย่านพรานนกอะคะ
ในย่านพานนกมันเป็นตลาดที่ดีมั้งครับ
มันเป็นตลาดที่ดีแล้วทีนี้เห็นมีหลายร้านมากก็คือตรงนี้เขาทำกันมานานแล้วเหรอคะ
ก็นานครับตั้งแต่เริ่มมาก็เห็นทุกเจ้าอยู่ใน20 ปีได้ทุกคน
และอย่างร้านคุณพี่เนี่ยคือคุณพี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
รุ่นที่เท่าไหร่รุ่นที่3ต่อจากพี่สาวครับมีเตี่ยมีพี่สาวแล้วก็มาผม
ย่านพรานนกคืออีกหนึ่งสถานที่ที่มีตลาดค้าส่งหมูที่ใหญ่แหล่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครทุกๆเวลาพลบค่ำเช่นนี้จะมีรถของเหล่าพ่อค้าคนกลางจอดเรียงรายกันเป็นแถวนำไปจัดสรรสู่ตลาดในแต่ละสถานที่ของการทำมาหากินของตนจึงไม่แปลกนักที่สถานที่แห่งนี้จะถูกเรียกได้ว่าคือจุดเริ่มต้นของวัตถุดิบชั้นยอดที่เรียกกันว่าเนื้อหมู อันนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่อะคะ
ครับผม อ๋อห่อกระดาษครับคือหมูเวลาขายรอบบ่ายไง ถ้าเอาไปแช่แล้วน้ำมันจะเยอะ
อันนี้คุณพี่คือพ่อค้าคนกลางแล้วก็จะเอาไปขายใช่ไหมคะอันนี้ขายอยู่แถวไหนคะเนี่ย
ใช่ขายครับผม ตลาดดินแดงครับ
อ๋อแล้วคุณพี่ทราบแหล่งที่จะมาซื้อเนื้อหมูขายส่งตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
เออก็คือรู้จักป้าอีกทีป้าเขาบอกว่าแถวนี้คือ ขายส่ง
อ๋อคือย่านนี้คือเป็นแหล่งเลยใช่ไหมคะโอเคแล้วคือต่อวันเนี่ยพี่เอาไปขายเยอะไหม
ใช่ครับ ขออนุญาตยืมนะ ก็วันหนึ่งก็200-300 โลก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อ
ก็ยังถือว่าไม่เยอะนะสำหรับขาย
โอเคค่ะ ค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะลมหายใจ 24 ชั่วโมงของพวกเขาเหล่านี้ค่ะก็ยังจะคงดำเนินต่อไปนะคะเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ก็เป็นฟันเฟืองแห่งกระบวนการผลิตแล้วก็กระบวนการชำแหละเนื้อหมูค่ะเพื่อที่จะส่งต่อไปยังตลาดในตอนเช้าเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะได้มาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็นำไปประกอบอาหารในตอนเช้าต่อไปค่ะ
โชะ
น่ากลัว
ตัดได้ขาเล็กชับชับชับตัดได้ขาเล็กชับชับชับ
น่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่าหลังจากนี้ไปก็เป็นอาหารให้กับเราได้ทานกัน
อันนั้นน่ากิน
น่ากิน
<laughs> อันนี้น่ากลัว
โอ้ของจองมากเลยแอมจับมือหน่อยใช้ได้
อะไรวะ
ครับ
เราจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าในทุกๆวันนะคะเราพาท่านผู้ชมไปติดตามกันอยู่แล้ว
ครับ
ในเรื่องของการร่วมมือร่วมใจนะคะซึ่งต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนในช่วงกลางคืนที่หลายๆคนกำลังแบบโหหลับสบายเราสองคนจัดรายการอยู่แต่ก็มีพวกพี่ๆเนี่ยแหละค่ะ
ทำงาน
เจ้าหน้าที่เขาทำงานกัน
ครับครับผม
นะคะเพื่อความสะดวกสบายของท่านผู้ชม
ครับผม
คนใช้รถใช้ถนนตอนกลางคืน
ครับผม ไม่ว่าจะเป็นบริเวณทางสัญจรธรรมดานะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของทางหลวงนะครับผมทางด่วนอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็น่าสรรเสริญเขาเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะไปติดตามการทำงานปฏิบัติหน้าที่ของพวกพี่เขา
ครับ ครับผม
ไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
นี่ทางนี้ เข้าไปดู
อ่า
และในวันนี้นะคะฝนก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้อยตำรวจเอกนะคะภูลศิลป์ดาวแจ้งค่ะรองสารวัตรนะคะ สถานีตำรวจทางหลวง1กองกำกับการ1นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้กอง
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เอ๊ะวันนี้เห็นรถสายตรวจเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ทำอะไรกันคะ
อ๋ออันนี้เราก็มาร่วมตั้งจุดตรวจจุดกัดตามนโยบายของผู้บังคับการครับผม
อ๋อวันนี้คือมีการตั้งด่านเหมือนจะเป็นด่านใหญ่เลยหรือเปล่าคะเพราะว่ามีความยาวมากเลย
ตั้ง ก็ปกติแล้วการตั้งด่านเราก็ทุกครั้งก็จะเป็นด่านใหญ่อย่างนี้ตลอดครับ
ด่านใหญ่แบบนี้นะคะภารกิจหลักๆหน้าที่หลักๆนะคะของตำรวจทางหลวงคืออะไร
อ๋อภารกิจหลักตำรวจทางหลวงจริงๆแล้วตำรวจทางหลวงเนี่ยนะภารกิจหลักอันดับแรกคือว่าให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกด้านการจราจรประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ดูแลทรัพย์สินของประชาชนบนถนนหลวงมีทุกอย่างครับแม้แต่การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
อ๋อ
การตรวจค้นปราบปรามยาเสพติดการสกัดจับบุคคลต่างด้าว
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ผู้ที่เมาแล้วขับ
อ๋อค่ะ
และโทรที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาแก่เพื่อนร่วมทางได้ครับ
ค่ะ แล้วเวลาตั้งด่านแบบนี้ผู้กองเคยพบเจอพวกยาเสพติดเป็นจำนวนเยอะๆบ้างไหมคะ
ก็เคยพบเจอ
ค่ะแล้วผู้กองสังเกตยังไงว่ารถคันนี้ใช่แน่นอนเลยว่าเขาจะต้องมียาเสพติดในรถ
ถ้าถามว่ารถคันนี้ใช่แน่นอนหรือไม่มียาเสพติดเราก็ระบุบอกไม่ได้เพียงแต่ว่าสันนิษฐานสงสัยรถอย่างเงี้ยบางคันบางรถบางคันมาปุ๊บเนี่ยมีวัยรุ่นมาเยอะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเมื่อเห็นด่านปุ๊บรถคันนี้จะจอดไม่ยอมเข้าด่าน
อ่าค่ะ
จอดแล้วเข้าด่านเราแต่ว่าการตั้งด่านเราตำรวจทางหลวงจะมีการ วางสเกลหน้า
ค่ะ
สเกลหลังไว้จะมีคนแจ้งมาจากหน้า
อ๋อดักหน้าดักหลังไว้เลย
เมื่อเห็นรถได้ป้องไปเห็นด่านปุ๊บเนี่ยจะมี พิรุธต้องไปทำจอดรถลูกนี้รถไม่อยากเข้าด่านเราก็จะมีคนแจ้งมาแล้วให้เราใช้ความระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ นะเราก็อาจจะไปตรวจเช็คก็อาจจะพบเจอใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วในกรณีที่เขาแบบว่ามียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วแหกด่านล่ะคะมีไหมคะ
กรณีนี้ก็เคยพบฮะ
แล้วเป็นยังไงแล้วติดตามยังไงอะคะผู้กอง
อ๋อกรณีที่แหกด่านปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีสเกลหลัง
ค่ะ
ทิ้งระยะไว้ประมาณสักกิโล2 โลเมื่อแหกด่านปุ๊บเราจะวิทยุแจ้งประกาศจับว่ารถหมายเลขนี้ทะเบียนนี้
ค่ะ ค่ะ
แหกด่านไป สงสัยว่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือก็ทำผิดมา
ค่ะ ค่ะ
สเกลหลังนะก็จะทำการเรียกรถปิดถนนไว้
ค่ะ
ป้องกันไม่เราก็มีรถออกติดตามเราจัดรถคอยติดตามไว้
อืม แล้วถ้าสมมุตินะคะอย่างเมื่อกี้ที่ผู้กองบอกว่านะคะมีสเกลหน้าสเกลหลังไว้เคยพบแบบว่ากรณีที่แบบว่า เมาแต่จอดนอนเลยตอนเช้าถึงค่อยไปอย่างนี้มีไหมคะ
ถ้าเกิดเจอเพราะเมาปุ๊บจอดนอนนี่กลัว
กลัว
พวกนี้เราก็ต้องเรียกมา
เอาเรียกมา
ถ้าเรียกมาเชิญมา
เราจะเห็นอยู่แล้วล่ะว่าเขาจอดว่ามีรถที่มีพิรุธจอด
ครับ เขาจอดใช่ถ้าเขาจะจอดนอนเมาไว้ปุ๊บเราก็เชิญออกไปนอน
ค่ะ
จอดเราจะมีอย่างปั๊มเนี่ยให้ไปจอดนอนในปั๊มริมทางให้เพื่อความปลอดภัยอย่ามาจอดในถนนหลวงหรือช่องทางด่วนในอันตราย
ค่ะ อ๋ อ ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะในบางกรณีนะคะคุณผู้ชมนะคะเวลาที่เขาตั้งด่านกันนะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องตั้งด่านเวลานี้ทำให้รถติดนะเสียเวลา ผู้กองรู้สึกยังไงกับความคิดที่ประชาชนคิดว่ามันเสียเวลาทำให้ประชาชนเนี่ยเขาทำรถติดกัน
อันนี้มาถึงถามตรงนี้เราต้องยอมรับทำใจนะครับ
ค่ะ
บางทีเราต้องยอมรับว่ามันมีแบบสองหน้าบางคนก็บอกโอเคดีนะตั้งด่านไปมาเจอตำรวจแล้วอุ่นใจสบายใจดีเป็นทางบางคนก็บอกว่ารถติดรถเสียเราก็ต้องรับสภาพนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราอาสามาต้องทำใจได้ มันมีคนชอบไม่ชอบแล้วแต่
นะคะ ค่ะ
กลางวันเราก็มีตั้งนะ
ค่ะแล้วจะเจออะไรบ้างคะในช่วงกลางวันโดยส่วนใหญ่
กลางวันก็ทุกรูปแบบเหมือนกันครับ
ค่ะ
ก็ บางกลางวันก็เจอได้ทุกอย่างนะไม่ว่าหลบหนีเข้าเมืองอาวุธปืนยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความผิดพรบจราจรต่างๆ
อืมค่ะแสดงว่าตอนกลางวันก็ตั้งกลางคืนก็ตั้งนะคะยังไงนะคะผู้ที่ขับขี่นะคะไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์เองนะคะก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ต้องทำให้ถูกกฎจราจรนะคะแล้วก็อย่าพกสิ่งเสพติดนะคะพวกนี้อันตรายมากๆเลยนะคะอยากให้ผู้กองค่ะฝากนะคะไปถึงนะคะประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ
ก็จะฝากถึงผู้ใช้รถถนนท่านนะครับขับขี่รถก็ด้วยความห่วงใยจากตำรวจทางหลวงใช้รถก็ด้วยความระวังเมาก็อย่าขับขับก็อย่าโทรอย่ารับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และขับรถก็ทุกวันนี้ต้องยอมรับนะครับอุบัติเหตุต่างๆเกิดจากใช้ความเร็วเกิดจากตามกฎหมายหมดอย่างไรก็ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะครับจะสามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้นะก่อนออกจากรถก็ขอก่อนออกจากบ้านขอให้เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นสภาพคนขับสภาพรถหรือข้อมูลเส้นทางต่างเพื่อสะดวกการเดินทางครับผม
ค่ะ ค่ะ นะคะขอบคุณมากค่ะนะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งภารกิจนะคะที่สำคัญมากๆนะคะของตำรวจทางหลวงค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
โอ้โหเราตะเวนเอากันเลยอ่ะ
นี่แหละครับผมตำรวจทางหลวง
เออเห็นไหมในขณะที่ทุกคนกำลังนอนหรือว่าตอนนี้ที่ออกมาใช้รถใช้ถนนถูกต้องพวกที่เขาก็ดูแลอยู่
ครับ สบายฝัน สบายฝัน ใช่ดูแลเราอยู่นะครับผม
ใช่และตอนนี้เราก็ไปดูเขาอยู่เมื่อกี้นี้
เรียบร้อยเห็นภารกิจทุกอย่างทุกเม็ด
ใช่ค่ะ
ทุกวินาที
ก็ต้องเห็นใจนะแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันบ้างนะคะเพราะว่าเขาก็ทำเขาเรียกอะไรนะดูแลความสะดวกสบายให้กับเราเอื้ออำนวยให้กับเราเป็นเรื่องดีมาก
ครับ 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 อืม อย่าขึ้นเสียงเขาเยอะนะ
ไม่เคยอะ
ไปขับขี่พกป่ะเนี่ย
ค้าขาตลอดตรงนี้
ค่าขานะนั่นแหละเขาปล่อยเลยไง
นั่นไงเอาละค่ะวันนี้นะเรื่องราวหลายๆเรื่องก็น่าสนใจมากมายเลยทีเดียว
<laughs> ถูกต้องนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับผมเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของราตรีพิทักษ์นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีความสุขร่ำรวยมีเงินทองใช้ทุกท่านนะครับผมจากใจทีมงานราตรีพิทักษ์อิฟและแอมครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ